อัลทาวอนเจอกับอัลชาจานะครับก็นัดแรกนะเตะกัน2นัดนะสำหรับ ACL 2 ในรอบรองนะครับ อัลทาวอนเจ้าถิ่นจากซาอุดิอาระเบียนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศเอาชนะแท็กเตอร์จากอิหร่านมาได้นัดแรกเนี่ยบุกไปเสมอ 0-0 นะครับนัดที่2เล่นในบ้านก็เสมอ 1-1 ต่อเวลาก็เสมอ 2-2 ต้องยิงจุดโทษตัดสินนะครับและสุดท้ายก็เป็นอัลทาวอนที่เอาชนะไปได้นะครับส่วนผลงานล่าสุดในลีก5เกมหลังพวกเขาเนี่ยชนะ3แพ้2นะเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นอับดุลคูดุส เอเตียนะครับมีดาวรับอย่างเรนเน่ริวัสนะครับมูเตฟอามูฟาริสนะครับมีอัลเดียกีรอตโตโมฮัมเหม็ดมาซาลีมิดฟิลด์จะเป็นซาอัดอัลดัสเซอร์ อัลชาร์ปเอลมาริอุยนะครับอัลเดอร์ฮามิดซาบีลีส่วนแนวรุกจะเป็นโมฮัมเหม็ดอัลบูคูเจบี้นะครับมีโรเจอร์มาติเนสโทบินสันแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นมูซาบาโลนะครับศูนย์หน้าทีมชาติแกมเบียนะครับทีนี้ มาดูทีมเยือนอัลชาจานะครับจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE นะครับรอบก่อนหน้านี้เนี่ยก็ผ่านชาบับอัลอาลีดูไบทีมร่วมลีก UAE มานัดแรกเนี่ยก็บุกไปเสมอ 1-1 นัดที่ 2 ในเวลาก็เสมอ 1-1 ครับก่อนที่จะชนะจุดโทษมาได้ก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมก็จะผ่านมาถึงรอบรองเนี่ยคือจับนะครับเกมนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นอเดลอัลโฮซานีนะครับแนวรับมีดาวิดเปรโตวิชนะครับโชยูมินชานินอับดูรามานคาเดตอิบราฮิมมิดฟิลด์จะเป็นมาเจตฮัสซันนะครับมาจิดลาชิดมาคุสเมโรนีอเดลทาลับแนวรุกจะเป็นอุสมาเน่คามาร่ากับไคโอลูคัสนะครับการพบกันของคู่นี้เจอกันมาทั้งหมด3ครั้งอัลทาวอนชนะ1เสมอ1แพ้1ล่าสุด ACL ในปี 2020 เป็นอัลทาวอนที่เปิดบ้านแพ้อัลซาจาไปถึง0-6 แต่เวลามันผ่านมานานมากแล้วนะครับวันนี้ อัลทาวอนเล่นในบ้านก็ดูได้เปรียบนะและผมเชื่อว่าจะเก็บความได้เปรียบเฉือนชนะไปก่อนในนัดแรกเชียร์ไปที่อัลทาวอนแล้วกันครับ